นี่ก็ตัว 351 นะครับ ตัวนำเข้ามานะครับ ตัวนี้ นี้เครื่องยังไม่ได้ทำนะ ดิบๆมาก็แค่มาล้างมาอะไรเฉยๆนี่หัวเทียนยังเดิมนะครับ มีวาล์วลดแรงอัดนะครับตัวนี้ นี่ชุดหาง แฮนด์นี้น่าจะดัดได้ สติกเกอร์บังหญ้า หัวเกียร์ นี่มือเร่ง กรองอากาศสภาพ ดูน็อตสมบงคาบูให้ดูสติกเกอร์ ว้าว นี่เลยครับ กริบสนใจทักมาครับ